ครับผมพี่น้องกล่าวสวัสดีตอนเช้าๆครับมื้อนี้พามายามกุ้งคือเก่าพี่น้องเนาะ ใส่ใส่กุ้งครับผมเอาบรรยากาศมาฝากกันครับผมพี่น้องเนาะ ฝูงนกกำลังบินออกหาอยู่หากินคือกันครับผมตอนเช้าๆครับผมพี่น้องเนาะ โอเคครับเดี๋ยวพาไปยามรอบกุ้งน้ำกันครับผม ครับผมบรรยากาศตอนเช้าๆเหมาะดีหลาย คือฝนที่ตกแต่ว่ามื้อนี้มายามใส่กุ้งกัน ฝ่าห้องฮึมฮัมฮึมฮัมนี่ ตัวเขาบ่ เขาบ่โอ้สวดเลยพี่น้อง นี่จะตัวใหญ่ๆ อือ ปลาปลาตัวใหญ่เลยวะ เบิ่งเพียง เดี๋ยวกดนี่กัน ใส่เบิ่งใกล้ๆ พุ่นนะ แม่ วะ โอ้ตัวใหญ่วะกุ้งไหม ใหญ่แท้วะ เบิ่งเพียงพี่น้อง โอเคครับผม หลังที่สองพี่น้อง ใส่ห่างกันเนี่ย สวดบ่สวดแต่ว่าหลังอยู่บ่ซ้ำหลังบ่หันบ่ตัวบ่ยังคือหลังบ่หัน เขาอยู่พุ่นนะ ลงเด้งลงเด้งเลย เขาอยู่ผมบ่จัง แต่ว่าก็ได้ เนี่ย ว่ามันหน่อยเด็กกุ้งตัวงามครับ ใส่ โอเคครับผม มาบัดนี้พี่น้องหลังสามเบิ่ง ที่จุ่มๆว่าหลังนี่วะ ปลาบูเขาบ่ ว่าแล้ว มันตกปลาบูเขาเห็นหลังจมๆพี่น้อง เออบ่หลายดอกมัน เขามากินกุ้ง ก็ก็ได้อยู่ ตัวมันบ่หลายดอก กุ้งปลาบูมันเข้า ก็ก็ได้อยู่ โอเคครับผม มาพี่น้องหลังสี่ เขาบ่ สวดอู้ ตัวใหญ่ โอ้เสียงฝ่า ตัวใหญ่ๆครับผมพี่น้อง พูดนะ กุ้งไหม ตัวใหญ่ดีครับวะแต่ว่าเขาห่างอยู่ แต่ว่าก็ได้แต่พี่น้องหลายๆหลังก็จะได้ของมันเองนะครับ หลายคนข้างหน้าเขาพุ่นละ ดูหลังนี้หน่อยพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่ดอกกุ้ง อู้นี่ก็ได้อยู่ เขาดีอยู่ นะ อืม โอเคอยู่ครับ พอได้พอได้ ถึงหลังนี้คือน้ำ สีตุ่มท่วม ปลาเขาบ่ โอ้ กุ้งหลายพี่น้อง เดี๋ยวล้างใบไม้ก่อน โอ้เสียง อ่า หลายหลายหลังนี่หลาย หลาย ตัวใหญ่ตัวงาม คุณนะ เออตัวกุ้งไหม สะอ่อนพี่น้อง ตัวใหญ่ โอเคครับผมเหลือหลังสุดท้ายสักหนาคุณ ประเด็นขึ้นมานอนข้างฝั่งสิ ท้ายท้ายสุด สวด อู้ หูหลังนี่ไหม ไม่ข่าวหลักวะ ป๊อดหลังนี่หลายก็มูเลยหัวหานเบิด ไม่หลังนี่ จังก็มูพี่น้อย หลังนี้เขาคักก็มูวะ โอเคครับผมเดี๋ยวไปสรุปผลงานอยู่บ้านกัน มาพี่น้องเนี่ยกลับมาฮอดบ้านละอันนี้ก็เป็นผลงาน เบิ่งกุ้งตัวนี้ตัวใหญ่ๆเห็นหลายตัวอยู่เด้ตัวใหญ่ๆ เบิ่ง โอ้กุ้งฝอยตัวใหญ่คักแน่ๆเลย เอาไปก่อน นี่ก็เป็นผลงานครับผม อืมตัวใหญ่เถอะพี่น้อง นี่คุณนะ โอเคครับผมสรุปผลงานโดยรวม เติบหนึ่งอยู่ โอ้ตัวใสๆงามๆครับผม พี่กุ้งเต้นเด้อพี่น้องพี่กุ้งจ่อมครับผม สุดยอดเลย เนี่ย ตัวทำกุ้งจ่อมเลยโอเคครับ